สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ พร้อมกับฟลัชชิ่งนะครับ เครื่องยนต์นะครับของ Nissan Navara นะครับ ปี 2011 YD25 นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ เป็นบล็อกขันกรองนะครับ ถ้วยขันกรองเบอร์ 915 ลูกบล็อกเบอร์ 14 ข้อต่ออ่อนนะครับ ประแจบังแคบปากตายเบอร์ 12 ด้ามขันปอนนะครับ ข้อต่อบล็อกนะครับ ด้ามขันฟรี ก่อนที่เราจะทำการเติมน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับ ตัวนี้เราต้อง อุ่นเครื่องนะครับให้ถึงระดับ ความร้อนนะครับที่เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ เมื่อถึงแล้วเราก็ดับเครื่องนะครับ จากนั้นก็เปิดฝานะครับเติม น้ำยาฟลัชชิ่งลงไปนะครับ นี่ครับเติมลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ครับปิดฝาเสร็จแล้วก็ ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้สตาร์ทเครื่อง เดินเบานะครับไม่ต้องเร่งนะครับทิ้งไว้ ประมาณนะครับ10 นาทีนะครับ นี่ครับรอไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ10 นาทีนะครับ นี่ครับเมื่อครบ10 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จนะครับ เปิดฝานะครับตอนนี้ ต่อไปเราก็จะทำการ mark หัวน็อตเดนนะครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็ mark ไว้นะครับ แต่ถ้าใครมีประแจปอนก็ เดี๋ยวจะมีค่าปอนนะครับตอนขันอัด ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14นะครับคลายน็อตเดนนะครับ ตัวนี้ผมนอนทำนะครับถอดบริเวณหน้ารถจะสะดวกกว่านะครับ ครับหมุนออกเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาภาชนะมาลองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะสังเกตว่าน้ำมันค่อนข้างดำมากเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ เป็นน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับฟัดออกนะครับ ตัวนี้คันนี้เลขไมล์ประมาณจะ 200,000 แล้วนะครับ ยังไม่เคยฟลัชชิ่งนะครับ นี่ครับก็จะดำประมาณนี้ครับดำมากเลยนะครับฟลัชชิ่งนะครับออก อันนี้แนะนำเป็น 100,000 กิโลนะครับต่อ1ครั้งนะครับประมาณกำลังดีนะครับ ต่อไปเราก็จะ ขันแน่นนะครับ เปลี่ยนแหวนให้เรียบร้อยนะครับขันแน่น34 นิวตันเมตรนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 14นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนกรองนะครับตัวนี้ให้เรา ผมเพื่อความสะดวกนะครับ ผมจะถอด เป็น ชุดกรองดีเซลนะครับออก ใช้เป็นประแจเป็นข้าวปัตไตเบอร์ 12นะครับ คลายออกนะครับ จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับซ้ายกับขวานะครับ ซึ่งตอนนี้ในคลิปคือผม ถอดท่อขาออก แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือท่อขาเข้านะครับก็ทำการถอดนะครับแล้วก็คลายน็อตนะครับ ก็จะยกออกมาง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ซึ่งเรามองลงไปก็จะเห็นเป็นกรองนะครับ ใช้ถ้วยกรองครับเบอร์915นะครับ นี่ครับ ถ้ามีข้อต่ออ่อนก็จะสะดวกนะเพราะว่าจะไม่ติดท่อนะครับ ครับหมุนออกไขออกเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะไม่มีน้ำมันหยดออกมานะครับเพราะว่ามันไหลลงอ่างไปแล้วนะครับ หรือถ้ามีค้างกองก็น้อยมากนะครับ ครับพื้นที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ติด ซ้ายติดขวานะครับ หรือถ้าใครจะไม่ถอดก็ได้นะครับแต่ว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ถอดกรองดีเซลนะครับจากนั้นเช็ดทำความสะอาดนะครับ บริเวณหน้าสัมผัสนะครับเช็ดให้สะอาดนะครับแล้วก็ติดตั้ง กรองลูกใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับกรองลูกใหม่เข้าไปหมุนให้ตึงมือก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการขันปอนนะครับ ต่อไปแล้วก็ ใส่ถ้วยกรองเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผม จะขันแน่นที่15นิวตันเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ดึงถ้วยกรองออกนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าขันแน่นมากก็ซีลอาจจะปิ้นได้นะครับซีลโอริงนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งจากชุด กรองดีเซลนะครับเข้าไป กับหมุนน็อตล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ นี่ครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับค่อนข้างจะเปลี่ยน ถ้วยกรองยากนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจแหวนข้างปากใต้เบอร์12นะครับขันแน่นนะครับ ตัวนี้เอา แค่ตึงมือนะครับ กับตึงมือพอประมาณครับไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ มีพื้นที่สำหรับประแจพอดีนะครับตัวนี้ นะครับ กับหมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับแน่นตึงมือนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ประกอบท่อได้เลยครับขาดูด ขามาจาก ถังน้ำมันนะครับเข้ากับตัว ถ้วยกรองครับปั๊มแยกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนคีมใช้คีมนะครับเลื่อนคลิปล็อกเข้ามาตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ ยักไล่ลมนิดนึงนะครับ กดลงไปนะครับให้น้ำมันออกมานะครับ ไล่ลมนะครับ ในระบบนะครับเพื่อสตาร์ท จะได้ง่ายนะครับ นี่ครับกดไปเรื่อยๆครับจนกว่า น้ำมันจะออกมานะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับแล้วก็ กดเข้าไปหยุดให้มันไหลไปในท่อนะครับจนกว่าจะ เต็มนะครับนี่ครับเต็มดันอากาศออกมาแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็แยกให้แน่นอีกทีครับแล้วก็ขันรัดให้แน่นนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับขันรัดให้แน่น ต่อไปแล้วก็จะเติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะ เช็คที่การวัดเอานะครับ เติมลงไปนะครับ เติมลงไปแล้วก็ปิดฝานะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ5นาทีเช็คการวัดนะครับ ถ้าระดับ ไม่อยู่ใน กึ่งกลางไม้วัดนะครับก็เติมลงได้นะครับตอนนี้ผมจะเติมลงมาประมาณจากขีดแม็กประมาณ3มิลนะครับ 2-3 มิลนะครับกำลังดีนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับสตาร์ทเครื่องนะครับต่อไปเราก็จะมาตั้ง รูปประแจนะครับ จะตั้งระยะใหม่นะครับโดยการหมุน on แล้วก็กดปุ่มอันนี้ค้างนะครับปุ่มตั้งใหม่ค้างนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเอาระยะที่พอใจนะครับตัวนี้ตั้งไว้ที่ 15,000 นะครับ หรือจะใครจะตั้งไว้ที่ 10,000 ก็ได้นะครับจากนั้นก็ปิด off นะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ นี่ครับจากนั้นก็เปิด on นะครับจะขึ้น รูปประแจนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe